วันนี้เราขอเสนอเครื่องควบคุมอุณหภูมิแบบดิจิตอล Digital Temperature Controller Output Relay แรงดันไฟ AC 85-265 โวลต์ ยี่ห้อ TAIE รุ่นที่ 1 รุ่น FY 400 ขนาด 48 x 48 มิลลิเมตร รุ่นที่ 2 รุ่น FY 600 ขนาด 96 x 48 มิลลิเมตร รุ่นที่ 3 รุ่น FY 700 ขนาด 72 x 72 มิลลิเมตร รุ่นที่ 4 รุ่น FY 800 ขนาด 48 x 96 มิลลิเมตร รุ่นที่ 5 รุ่น FY 900 ขนาด 96 x 96 มิลลิเมตร หากลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อเราได้ที่ Supreme Line โทรเลย 02 722 2233 หรือ add ไลน์ได้ที่ @supremeline @supremelines Supreme Line